สำนวนคดีบิ๊กโจ๊กยังไม่ถึงมือประธานปปช.การันตีไม่ปล่อยให้เงียบ ประธานปปช.เผยรอข้อมูลเพิ่มก่อนเดินหน้าสอบคดีบิ๊กโจ๊กบอกไม่หนักใจที่เป็นรุ่นน้องการันตีไม่ปล่อยให้เงียบทำเรื่องนี้ชัดเจนโปร่งใส วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกสิบเจ็ด ที่อาคารรัฐสภาพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.กล่าวถึงสำนวนคดีตรวจสอบเอาผิดกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจกับพวกที่มีการเรียกรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์จะเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปปชช้างเมื่อไหร่ว่าปปช.มีมติไปแล้วว่าจะพิจารณาเรื่องนี้เองเพราะถือเป็นเรื่องร้ายแรงจึงอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรรมการปปช.ที่จะต้องไต่สวนในเรื่องนี้ ดังนั้นจึงต้องรอให้เจ้าหน้าที่หาข้อเท็จจริงและดำเนินการก่อนส่วนจะใช้เวลานานแค่ไหนต้องเป็นไปตามกระบวนการเมื่อรับเข้ามาก็ต้องมีการตรวจสอบแต่ขณะนี้ยังไม่ได้รับเอกสาร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงให้เรียกสำนวนกลับใช้อำนาจตามมาตรา หกสิบหก จึงได้มีมติไป ทั้งนี้เมื่อรับเรื่องมาแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเบื้องต้นและดูพยานหลักฐานหากมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะต้องไต่สวนก็ต้องตั้งไต่สวนซึ่งการตั้งไต่สวนทำได้สองกรณีโดยตอนนี้ไม่มีอนุกรรมการเหมือนอดีตหากเป็นเรื่องทั่วๆไปก็เป็นการไต่สวนเบื้องต้นซึ่งเป็นอำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่จะเป็นหัวหน้าพนักงานไต่สวนดำเนินการไปแต่ถ้าเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมีผลกระทบเกี่ยวเยาวกับผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงก็จะเป็นกรรมการไต่สวนโดยใช้กรรมการสองคนแต่ถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่มากก็จะให้คณะกรรมการทุกคนเป็นผู้ไต่สวน ดังนั้นเมื่อปปช.มีมติรับเรื่องกลับมาดูเอกสารทั้งหมดจะต้องส่งมาที่ปปปชช้างจากนั้นจะต้องมาดูว่าเอกสารมีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่จะดำเนินการก็จะเข้าสู่กระบวนการของปปช.พลตำรวจเอกวัชรพลกล่าวยืนยันว่าไม่หนักใจในการทำคดีแม้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะเป็นตำรวจรุ่นน้องเพราะทุกอย่างต้องขึ้นอยู่ที่พยานหลักฐานและที่สำคัญคือเราต้องให้ความเป็นธรรมพร้อมย้ำว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบเนื่องจากเป็นเรื่องที่สำคัญและประชาชนให้ความสนใจปปช.จะต้องทำให้ชัดเจนและมีความโปร่งใส ส่วนกรณีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมจะนำมาประกอบการพิจารณาหรือไม่นั้นประธานปปช.กล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีการยื่นข้อมูลมาหากส่งมาปปช.ก็จะพิจารณาแต่เรื่องที่ปรากฏเป็นข่าวยังไม่มีข้อมูลมาแม้บางเรื่องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ข้อมูลยังไม่มาที่ปปช.ก็ยังไม่สามารถพิจารณาได้ รองเจ้าอาวาสวัดเที่ยงพิมพ์ละมุกยันไม่มีเงินโอนผ่านบัญชีม้า วัดเที่ยงพิมพ์ละมุกยันบิ๊กต่อนำเงินสดใส่ซองให้วัดไม่มีเงินโอนผ่านบัญชีม้าชี้ใครทำบุญก็ดีทั้งนั้นไม่เคยมีใครถามว่าเงินที่ทำบุญบริสุทธิ์หรือไม่ จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้โพสต์ภาพพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อผบ.ตำรวจขณะเข้ากราบพระครูวิมลธรรมาภิรมย์หรือหลวงปู่เชิดจกธมโมหลวงพ่อบุญเชิดสินเจริญยอเจ้าอาวาสวัดเที่ยงพิมพ์ละมุกพร้อมระบุข้อความบัญชีม้าวิ่งสวยโอนเงินเข้าวัดเที่ยงพิมพ์ละมุก สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือจะเชื่อที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้เข้าพิธีสร้างพระวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ และยังมีข้อความแสดงความเห็นเพิ่มเติมจากทนายตั้มอีกว่าเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเห็นทีรอบนี้มาจะได้ขึ้นสวรรค์ ล่าสุดช่วงสายวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปวัดเที่ยงพิมละมุกหรือวัดใหม่บางขวัญม สี่ ตบางขวัญอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยพระครูอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นพระเลขาของพระครูวิมลธรรมาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดดังกล่าวที่เพิ่งจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดเที่ยงพิมละมุกเปิดเผยว่าตนเองเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดเที่ยงพิมละมุกเนื่องจากพระครูวิมลธรรมาภิรมย์หรือหลวงปู่เชิดเจ้าอาวาสเพิ่งจะมรณภาพไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ตามการวินิจฉัยของแพทย์โรงพยาบาลเซนหลังถูกส่งตัวเข้ารักษาด้วยอาการเจ็บแน่นที่หน้าอกเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและก่อนหน้าที่จะมรณภาพหลวงปู่เชิดยังคงมีสติสัมปชัญญะดีและมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูดคุยได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป ส่วนกรณีของบิ๊กต่อพบตำรวจนั้นยอมรับว่าท่านเคยเดินทางมาที่วัดจริงเพื่อมาเป็นประธานจุดเทียนชัยฝ่ายฆราวาสในพิธีพุทธาภิเษกองค์เทพพญายมราชและสร้างเหรียญพญายมราชเท่านั้นและเป็นการเดินทางมาร่วมพิธีเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนจะเดินทางกลับไปซึ่งบิ๊กต่อบริจาคเงินให้วัดนั้นเป็นการบริจาคกับทางหลวงพ่อโดยตรงและจากการตรวจสอบไม่พบว่ามีการโอนเงินทำบุญเข้าบัญชีของวัดแต่อย่างใดแต่เป็นการยื่นซองใส่เงินสดถวายหลวงพ่อและทางบิ๊กต่อก็ไม่ให้ทางวัดออกใบอนุโมทนาบัตรให้ด้วย ทั้งนี้เชื่อว่าข้อมูลที่ทนายตั้มนำมาเปิดเผยนั้นน่าจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยเช่นกัน ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของวัดหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนแต่ในความเห็นส่วนตัวแล้วหากมีการนำเงินมาทำบุญกับวัดถือเป็นเรื่องที่ดีและไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ดีทั้งนั้นและย่อมดีกว่าการนำเงินไปสร้างบ้านให้ภรรยาน้อยหรือทำผิดกฎหมายส่วนเงินที่นำมาทำบุญนั้นจะเป็นเงินบริสุทธิ์เงินที่ผิดกฎหมายหรือไม่ทางวัดไม่อาจจะรู้ได้และไม่เคยมีใครถามญาติโยมว่าเงินที่นำมาทำบุญบริสุทธิ์หรือไม่ ซึ่งวัดเที่ยงพิมลสุขอยู่คู่กับชุมชนมานานนับร้อยปีจนมีผู้คนศรัทธาเป็นจำนวนมากรวมถึงบิ๊กต่อที่มีความศรัทธาและนับถือในตัวหลวงปู่ปูเชตเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปเนื่องจากหลวงปู่มีชื่อเสียงในด้านการพยากรณ์ที่แม่นยำรวมถึงการหาฤกษ์ยามเพื่อประกอบพิธีต่างๆขณะเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีวัดนั้นยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอน ด้านเจ้าหน้าที่คนที่ดูแลเจ้าอาวาสเปิดเผยว่าตนเองดูแลหลวงพ่อเชิดตั้งแต่อดีตจนอาพาธวันที่บิ๊กต่อเข้ามานั้นก่อนหน้านี้หลวงพ่อเชิดได้เปรยว่าอยากหาเจ้าภาพมาดิดโบสถ์หลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมก่อนที่บิ๊กต่อจะนำเงินใส่ซองมาบริจาคให้หลวงพ่อจนมีการดิดโบสถ์บูรณะปรับปรุงใหม่อยู่ในขณะนี้